ครับก็ตอนนี้ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ เก้าแปดห้า จากสถานีกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ โอเคตอนนี้กำลังจะเข้ามาสู่สถานีแล้วนะครับ รถจากอัลสตอมนะครับ เครื่องพิวสติ๊กหมายเลข สี่สองศูนย์เจ็ดนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่รถออกเลยนะครับ โอเค ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปครับ
เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราจึงพัฒนาระบบรางเชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม เพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบรางโครงข่ายอนาคตของประเทศ
ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าสี่ จากสถานีหลังสวนปลายทางธนบุรีกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ เออทำมาโดยหัวรถจาก จี เอ นะครับหมายเลข สี่ห้าสี่แปด นะครับ โอเคสำหรับขบวน สองห้าสี่ ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีบ้านกล้วยเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปครับ
Board on platform number three. Thank you.
ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าหนึ่ง จากสถานีธนบุรีไปทางประจวบคีรีขันธ์กำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ หัวรถจากอัลสตอมนะครับเครื่องพิวสติ๊กหมายเลข สี่สองสองหกนะครับ
ที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีขบวนรถจากเทียบชานชาลาสถานีราชบุรีขณะนี้เป็นขบวนรถ โดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานี ธนบุรีไปทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ ขบวนรถเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ สองห้าหนึ่ง ธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์นะครับออกจากสถานีราชบุรีไปจุดรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีบ้านคูบัวบางละมอประจวบบ้านปะไก่สถานีปากท่อบางปะกาสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ
ครับผมเจอ พอรอรอนะส่ง mini heart ให้นะ โอเคสำหรับขบวน สองห้าหนึ่ง นะออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีบ้านคูบัวเป็นสถานีต่อไปนะครับ
เปิดอาลังงานสา เยอะเยอะ วาสนาของไอ้ ได้ไหมคนดี ที่มีบุญ บ่นอชาตินี้ ได้บาย รักนะ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะ
ไม่หยอดยาหญิง
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายเอา มือสอง ส่งก็พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ใจได้บ่รับรักพี่ ได้ไหม เออพี่แม่งจะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกมา หน้าคน
เออเออ เออเออ เฮ้ยโคตรเท่ นี่แหละนี่แหละหนุ่มม่วน
ล่อ
หนุ่มบุรีรัมย์ กระโปโต
อันนี้ก็เป็นช่วงระหว่าง พักเนาะ
รักเธอเข้าแล้วนะ
แม่หยอดยาหญิง อันนี้ กองเชียร์มาเชียร์กันเต็มเลย
ยอมให้เธอมายึดครอง ถึงเธอเคยบางมือผู้ชายแม่สตรีมือส ส่งขอบพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยา
ไม่หยอดยาก
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอกับมันยึดคอย ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี สอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
นี
โอเค่
ได้ได้โปรดรักพี่
ต่อมา
ไหม
มีเอา
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้าย ลูกไม้ หน้าคนดี
เอ้ย
สี่การเป็นแม่ไม้
มาเป็นเมียอา
นะแม่ยอดนะแม่ยอดยายี
ยายี
นี่
เดี๋ยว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 ขออีกหนึ่งบทเพลงได้ไหม
ได้ครับ
เอามันมัน
โอเคก็อันนี้เป็นการแสดงขั้นจังหวะเนาะ
หนึ่งบทเพลง
ยกอกอึ๊บ
<laughs> ยกอกอึ๊บ
เดี๋ยวครับ ครับผม
อันนี้อ่า
เดี๋ยวขอเวลานอก
นักร้องวง
อ๋อพี่เป็น
เหนื่อย
เจ้าหน้าที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นทหารครับ
อ๋อ
ครับผมอยู่ปัตตานีนราธิวาสยะลา
พี่ไปออกรายการโทรทัศน์ได้เลยเนี่ย
ครับผม อ่าอันนี้ก็คือเหมือนร้องเพลงเป็นงานเสริมใช่ไหมครับ
อันนี้ตำรวจ อันนี้ตำรวจครับตำรวจ
อ๋อ ครับผม
สืบสวนการครับผม อันนี้ก็ทหารครับผม
อืม
เป็นทหารบ่
อ๋อครับผม อันนี้ไม่ได้เป็นวงอะไรใช่ไหมครับ
ครับผม อันนี้ไม่มีครับไม่มีไม่มีก็คือว่าจะขึ้นรถไฟแล้วคือได้ฟิว
อ๋อ
เป็นทหารอยู่วะ
เป็นเป็นเป็นครับเป็นครับ
เป็นอยู่
ครับผมเป็นครับ
อืม นะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างความสุขให้กับ
ไม่ต้องโชว์หรอกมันซื้อยาก
เอฟซีทุกๆท่านนะ ช่วงรอขบวน สี่สิบ มานะ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบ จากสถานีสุราษฎร์ธานีไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะ
นิสัยแม่งกูชอบลั่นมันได้
มันเต็มตัวก่อนดีไหมหรือว่าไง
โอเคมาแล้วนะครับ ตู้แดวูนะ สี่คันนะครับ คันนำหมายเลข สองห้าสองห้า นะ โอเคออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับก็จะไปจอดที่สถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปนะครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสองจากสถานีสวนสนปฏิพัฒน์ไปทางกรุงเทพกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้คนก็เยอะมากเลยนะ <laughs> เอาเห็นมาแต่ไกลเป็นหัวรถจักรอัลสตอมนะครับ เดี๋ยวมาดูหมายเลขกันนะหมายเลขอะไร หัวรถจักรอัลสตอมนะครับ เครื่องแคทหมายเลข สี่หนึ่งสามสามนะครับ ส่งห่วงให้ณทัศน์เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่พอสมควรนะครับ วันนี้ก็พ่วงบจสมาสามคันนะครับแล้วก็ควีนแลนด์อีกสามนะ โอเคออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับก็จะไปจอดที่สถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสุไหงโกลกกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ เปิดไฟมาเลยนะ โอเคทำมาโดย คิว เอส วาย นะครับหมายเลข ห้าสองศูนย์หกนะครับ ครับผมเจอกันครับครู พอดีมีคุณครูที่เคยสอนผมนะจะเดินทางไปกับขบวนนี้ด้วยนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ให้สัญญาณปล่อยรถออกแล้วนะครับ โอเคสำหรับขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปนะครับ ก็จบเรียบร้อยนะกับการมาถ่ายรถไฟวันนี้ของผมนะ
เตี๋ยวปลาร้ามีจ้า
นี่ สิบบาทนะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ